สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสั่งปริ้นงานนะคะ จากแท็บเล็ตตัวนี้นะคะว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะสามารถสั่งปริ้นงานได้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ตอนนี้เราก็ได้เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปริ้นที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Canon นะคะ ตัวนี้ อา สองแปดเจ็ด นะคะ ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้กับเครื่องปริ้นทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งปริ้นงานกันว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามารถปริ้นงานยังไงนะคะ ตัวนี้ระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะ เป็น Windows สิบ นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะคะ จะเป็น two in one นะคะ ตัวนี้ให้ความสะดวกสบายพกพาง่ายและใช้งานง่ายเหมือนกับแท็บเล็ตนะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานนั้นเทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูนะคะ ตรงนี้ว่าเวลาปริ้นงานนะคะ จะสั่งเครื่องปริ้นยังไงนะคะ เพราะว่าปกติแท็บเล็ตทั่วไปจะไม่สามารถสั่งปริ้นได้นะคะ แต่ว่าแท็บเล็ตของเราตัวนี้สามารถปริ้นงานได้ทั้งแบบ ยู เอส บี แล้วก็สามารถบลูทูธเข้ากับเครื่องปริ้นที่เป็นแบบบลูทูธได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เครื่องปริ้นของเราจะเป็นแบบมีสายนะคะ เพราะตัวนี้ตัวนี้เราก็จะเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปหน้าที่เราต้องการที่จะพิมพ์งานออกมานะคะ ตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมพิมพ์งานที่เราพิมพ์เอกสารไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องการนะคะปริ้นออกมานะคะ ตัวนี้เราจะสั่งปริ้นงานว่าแท็บเล็ตตัวนี้สามารถปริ้นงานได้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เราก็ไปสั่งปริ้นออกมานะคะ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตัวนี้นะคะได้ทำการนะคะ ก่อนอื่นลูกค้าต้องทำการติดตั้งไดรเวอร์เครื่องปริ้นของลูกค้าเข้าที่ตัวเครื่องก่อนนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งไดรเวอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของสาย ยู เอส บี นะคะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนะคะ ตรงนี้ ให้แท็บเล็ตนะคะ ตัวนี้สั่งปริ้นงานออกมานะคะ ตัวนี้ เป็นแท็บเล็ตของ เอ็น อี ซี นะคะ ตัวนี้เป็น two in one นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วก็เป็นแท็บเล็ตก็ได้นะคะ แถมประสิทธิภาพในการใช้งานนั้นนะคะ ตัวนี้ยังเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปกติถึง สาม เท่าด้วยนะคะ ตัวนี้โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต two in one นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ แล้วก็ทัชสกรีนหน้าจอได้มาพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลดเหลืออยู่เพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งปริ้นงานได้นะคะ พิมพ์งานพิมพ์เอกสาร Word Excel PowerPoint ได้นะคะ ตัวนี้อ่านะคะ ตัวนี้เมื่อกี้นี้เราสั่งปริ้นเป็นในส่วนของนะคะ ตัวนี้เมื่อกี้จะเป็นในส่วนของงานอ่า Word นะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวลองเข้า Excel ดูนะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มมากแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะ ตัวนี้ เพราะว่านะคะ ตัวนี้ประมวลผลเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของงาน Excel นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดหน้าที่อ่า ที่มีงานไว้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นงานตารางงานบัญชีงานนำเสนอลูกค้าหรือว่าใบแปะหน้าหรือว่าใบออเดอร์ต่างๆนะคะ ถ้าหากเราอยากจะต้องการปริ้นจะทำยังไงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ พิมพ์งานพิมพ์เอกสารเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะคะ ตอนนี้เราได้สั่งปริ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอปริ้นออกมาแป๊บหนึ่ง สะดวกสบายพกพาง่ายนะคะ ประสิทธิภาพในการใช้งานนั้นเทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Atom นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ สี่ core สี่ thread นะคะ แล้วก็ RAM ในตัวเครื่องให้ไปอยู่ที่ สี่ จิก เก็บข้อมูลได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ สามารถอัพ memory เพิ่มได้นะคะ บลูทูธได้ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ ตัวนี้ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดได้นะคะ เมาส์คีย์บอร์ดต่อได้เป็นแบบ ยู เอส บี ก็ได้ หรือว่าเป็นเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็นแบบบลูทูธก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่เราปริ้นออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบงาน เหมือนแบบทำจากคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้ เป็นใบงานแบบว่าก็เหมือนกับเราสั่งปริ้นจากคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Word นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานบัญชีงานตารางต่างๆ สมบูรณ์แบบนะคะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าอ่าตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบเลยนะคะ ตัวนี้ทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตสะดวกสบาย แล้วก็พกพาง่ายนะคะ ที่สำคัญราคาถูกมากด้วยนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีโปรโมชั่นอยู่รีบไปจัดนะคะ ตัวนี้ลดจากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้หน้าตาของเขานะคะ ตัวนี้ จะเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทองทองนะคะ สีทองอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ สะดวกสบายพกพาง่าย